แล้ววันนี้เมื่อคืนนี่ก็เลยผัวข่อยเรายังบ่ทันได้มาเมื่อคืนนี่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเลยลูกข่อยไปนอนอยู่นี้เนาะ
อื
นอนอยู่นี่มันมาเห่าทั้งเห่าทั้งหอนเนาะก็เลยออกมาเบิ่งว่าแม่นหยังหมามันคือเห่าคือหอนมาเบิ่งเห็นแล้วย่างอุ้ม
ม โดย โดย
เอ้า
ผ้าห่มย่างย่างเลาะมาทางนี้
ย่างมาฮอดพี่บ่
ย่างมาทางนี้
ปอดโธ่
หากเรื่องมาเนี่ยข้อยว่ามาแน่นอน
แล้ว
เป็นหยังจั่งมาแน่นอน
อื ม
พื้นฐานมันเคยอยู่แล้วมันก็ฮู้ว่าเฮือนของมันน่ะ
เพื่อนเราอยู่ อยู่นี่เนาะ
อืม
ที่ตอนมันไปเพราะหยังคือว่าเว้าง่ายๆพวกกินนั่นน่ะมันอยู่บ่ได้
อืม
อืม
มันไปบางเทื่อมันอาจจะฮู้ความผิดของมันเพราะว่าหนึ่งมาในในคนในนี่เนี่ยคือว่ามันพังความบ่แสนนั่นกว่าหมู่
โดย
อืม
หั้นน่ะ
แม่นแล้วนะ
และบัดหนึ่งถึงเทื่อมันเฮ็ดผิดแล้วมันอาจจะย้านลาวบ่
ย้านเนาะ
ก็มี
อืม
ลางเทื่อมาแหละก็อาจจะบ่กล้าอยู่ในเฮือนก็เป็นไปได้ คือว่า
อ่า
โดย
มันมาแล้วอย่ามันนอนอยู่นะอันนี้แหละมันสิดักเบิ่งเนาะ
ในเจ
มีเออ
อืมกล้า
นี่ยังไง
มีคนมาแหละเงยหัวขึ้นเบิ่งแล้วก็ลิบลงเนาะของมันมันระวังมันก็ลางเทื่อพวกกินอันนี้หนึ่งหนึ่งมาแล้วคือร้อนย้านหนึ่งมาก็คือเฮาก็ย้านมันตามบ่คือเก่า
ออกไปก่อนเนาะ อืม
ต่างคนต่าง
เนาะ
โดย
ย้านนะ
เออบัดนี้มันก็สิย้านเฮาเพราะว่า
โดย ต่างคนต่างย้านกันเนาะ <laughs> โตนสงสารเนาะ
มันจังลี่เออ ก็ย้านแนวนี้ก็มีเขาว่ากฎเกณฑ์มันมาถึงฮอดยานมันตายแล้วก็คาดมันสิเป็นก็แล้วแต่มันและดินเฮาก็จริง
อยู่ อืม
คันสิว่าให้มันหนีโลดมันก็สิน่าเกลียดโพดบ่เฮาก็สิแล้งน้ำใจบ่แต่ก่อนผ่านมาที่ที่มันที่ว่าบ่ทันไผมาเห็นบ่ทันไผเข้าซอยนี่เฮาคือบ่ไล่หนี
โดย
อืม
เออ
บัดมีคนเข้าซอยแล้วคือสิแล้งน้ำใจแท้เขาอยู่พุ่นแฮ่งฝากเงินมาค้ำมาเขาก็ยังซอยได้หั้นน่ะ
อืม
อืม
ข้อยเลยคิดที่จุดนั้นแล้วก็สงสารมนุษย์คือกันนี่แหละ
โดย
คือว่า ตกระกำลำบากเฮาบางอันที่ซอยได้ก็ซอยใน
ซอยไปว่าซั่นติ
ส่ำท่าแฮงเฮาหั้นนะ
อืม โดย
อ่า
แล้วจังว่าให้เพิ่นอยู่ไป แล้วมันนี่คือมันอยู่แล้วล่ะบ่อนอื่นก็เพิ่นพาไปเบิ่งอยู่เนาะบ่อนซื้อดินซื้อดอนก็
อา
โดย
มันก็ว่าบ่มัก มันก็ว่ายังมักในนี่
อา <laughs>
ก็บีแบ่งให้มัน
โดย
คันว่าฮู้มาก่อนแล้วมันเป็นแบบนี้น่ะแสนหนึ่งก็ยังบ่ขายนี่นี่ฮะ
อืม
โดยแม่นแหละ
บ่ลงนำบ่บ่จิต
ไปพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้
หานี่ก่อนก็ได้ไป
อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
ไปพร้อมกันก็ได้
เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะหรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเนาะสำหรับที่นี้ก็ทางบาสดีก็สิลงไปหาทาง
ตาย
อ่าเฮียพ่อสร้างเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่ามื้อเช้านี้
ฮ้อฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยากขึ้นๆแน่
ไปอยู่อยู่บ่เนาะ
เป็นไงมาถามเบิ่งผู้เราอยู่ใกล้เด้เนาะบัดสลีเนาะ
แม่นแหล้วเพราะว่าเพิ่นสิรู้เหตุการณ์ เพราะว่าการไปการมาของเราน่ะสิรู้ดี
เออ เอื้อยเราอยู่อยู่บ่
จักเด้อ
อยู่อยู่เบิ่ง
อยู่บ่แม้แต่หมาแล้วเด้อเนาะมาใส่
มาแล้วผมใช่รถแล้วมา
บ่แล้วเว้ย
เออ
ที่เราอยู่พอดีเลย
ฮะ
เราอยู่พอดีเลยว่ะ
เออ
โอ้ยเนาะไปแวะอยู่นี่
ก็อยู่ใกล้หนองนี่ก็กินข้าวกับปลาแล้วเนาะ
โดย พ่อเพิ่นอยู่เทิงบ่
โอ้
สวัสดีเด้อ
โดยสวัสดี
เออ
อ่าเด้อ เนาะ
อ๋อเด้อแดดเนาะเอ้ยเนาะ
เด็ดแปดเปี้ย
เห็นบ่มาเอาแล้วบ่
บ่ยังบ่เห็น
สมอยอยู่ได
เห็นบ่
สิว่าสิมาถามนี่แหละ
เป็นไงซะ เจ้าผู้อยู่ใกล้เคียง
อ้าว
เมื่อคืนนี่
พ่อเพิ่นไปอยู่หั่นบ่
อยู่แล้วทาง
อยู่อยู่แต่ว่าทางหมอแสนเพิ่น
ว่าเสเพิ่นสัมภาษณ์อยู่ก็เลย
โอ
ถาม้ไทยอยู่นะ
มาถามทางนี้ก่อน <laughs>
หาผู้ไว้แล้วก่อนเป็นจังไดตั้งแต่เมื่อวานนี่เรา
เมื่อวานนี่
มาน่ะ
วานนี้ข้อยเห็นเราหุบอันผ้าห่มอันออกมาเราเราอันออกมาแต่พุ้นออกมาลอดออกมาแต่อันบ่อนจะให้เจ้าอยู่อัน
อืม หม้องเก่าแล้วหั่นบ่
เก่าเรา
เออยันช่วงเดียวกันบ่จักเอ้ย
อืม
เราอันออกมาแต่ประมาณตอนเราออกมาประมาณห้าโมงครึ่งนี่แหละเราออกมาแม่น
ห้าโมงครึ่ง
เราออกมาพี่บ่
ค่อย ค่อยเข้าไปในบ้านค่อยเข้าไปซื้อน้ำเนาะแล้ววันนี้แหละบัดขาค่อยกลับเข้ามาแล้ว
อืม
เราเห็นข่อยแล้วรถ ตกสะเงิกแล้วรถ เบิ่งไปนี่แหละ
จะเบิ่งอาการท่าทางเราเป็นจังไดเจ้า
เบิ่ง เบิ่งข่อยนะข่อยก็ย้านเลยเนาะข่อยก็เราเบิ่งคักเนาะเออเดี๋ยวเราค้ำเอวเบิ่งคักแถวย้านเด้
อ่า โดย
แล้วอันเฮ็ดหยังเนาะเบาสิง
อืม
โดย
แล้วเขาก็ย่างเขาเขาก็ขี่รถเข้ามาในเฮือนเนาะเข้ามาในเฮือนก็สิแม่นเราเห็นข่อยเห็นเลยเราสิกลับไปอีกบ่หรือใดๆแหละบัดนี้แหละ
อื ม โดย
บัดเข้ามาเฮิงเติบสิประมาณเจ็ดโมงแหละเนาะหมาเห่า หมาเห่าแล้วก็ เออสิแม่นมาแล้วอะไรบัดนี้เห็นไตไฟ
ไผก็บ่ได้ใต้เลย
ไต้ไฟไต้ไฟเรามาไต้ไฟอันห้องน้ำนี่ไต้ไฟห้องน้ำเลยแต่ห้องน้ำมีไฟบ่
ใต้ อืม
ห้องน้ำบ่
น้ำ
ให้เจ้าใช้บ่
ได้มีบ่มี
บ่บ่บ่มีไฟ
สิแม่นเราเอาไฟมาใส่ทางนี้เนาะ
อ่า
แล้ว
แม่น
พอสิเห็นเห็นไฟแจ้ง
อืมหากเมื่อคืนนี้ไฟหุ่งอยู่ติ
แต่ทางหน้าน่ะบ่แจ้ง แต่ทางหน้าน่ะบ่แจ้งแล้ววันนี้แหละ
อืม
อืม
เออวันนี้เมื่อคืนนี่ก็เลย ผัวข่อยเรายังบ่ทันได้มาเมื่อคืนนี่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเลยลูกข่อยไปนอนอยู่นี้เนาะ
อื
นอนอยู่นี่มันมาเห่า
ม
ทั้งเห่าทั้งหอนเนาะก็เลยออกมาเบิ่งว่าแม่นหยัง
โดย โดย
หมามันคือเห่าคือหอน มาเบิ่งแล้วเห็นเราย่างอุ้ม
เอ้า
ผ้าห่มย่างย่างเลาะมาทางนี้
ย่างมาฮอดพี่บ่
ย่างมาทางนี้
ปอดโธ่
เราย่างมาทางนี้มาแล้วเห่านำก้นเราแต่จากเราสิไปทางใดแล้วเราออกไป
อืม แต่เมื่อคืนนี้เลย
แม่นแล้วก็ไปเลยแต่ถ้าคืนนี้
อื
ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเราออกไป
ม เจ็ดโมงครึ่ง
มื้อวานนี่น่ะผมแรกเนี่ยทั้งทีมงานเราอยู่น่ะเห็นเรามาอยู่มาฮุบ
แม่นถ้าเจ้าขึ้นไปตอนนี้เลยเรามาแม่นบ่
ฮุบผ้าห่มมาน่ะ <laughs> อ่ามาอยู่
พอได้ยินเสียง
มาแล้วก็ไปอีกได
เออ
บ่อยู่บ่ได้ดนได
อืม
มาน่ะบ่เกินดอกบ่ฮอดชั่วโมง
เรามาจอบเฮือนเราเรามาจอบซื่อๆแต่ว่ากลางเว้นแบบว่า
มาล็อกกันนะ
คือตอนนี้เรา ว่าแล้วทีมงานมาหลายเมื่อวานนี้คนมาหลาย เราสิอาจสิย้าน
เออ
อืม
เนาะ
อาจสิ ไปลี้อยู่บ่อนเราอยู่แล้วเราเห็นเราหลอดออกมาแต่หันเมื่อวานนี้
จากที่บ่คำสังเกตเบิ่งอาการแล้วนี่
หากมื้อวานนี่หากมื้อเช้านี่ทั้งทีมงานเขาไปหาทางหม้องเก่าเพิ่นว่าบ่เห็นเลย
บ่เห็นดอกคันนั้นบ่เห็นดอกคันเราต้องเราต้องอยู่ในป่าอ้อยคันว่าอยู่
แม่น เราลี้แหล้วเนาะคือว่าเราต้องลี้เนาะ เราต้องลี้อะเนาะ
มีแต่บ่อนใดบ่อนหนึ่งนี่แหละเนาะ
เราก็ต้องรี
แม่น
เพราะว่าช่วงนี้อั่นเราบ่กล้าอั่น
สุนะบ่
สู่หน้าคนแหละเพราะว่าเราย้านแบบนี้แหละ
แม่น
อันเลยจะว่าจากที่ได้สังเกตเบิ่งแล้วนี่คือแบบอาการเลาก็คือแบบเป็นย้านหั้นนะบัดเราเบิ่งเลาเราก็ย้านเลาคือกันบัด
เออแบบต่างคนต่างย้านกันนะว่าซั่นกันเนาะ
ต่างคนต่างย้านบัดนี้
แต่แล้วก็เราก็แต่ว่าอั่นสภาพที่เราเป็นก็คันคันว่าคนอันนั้นก็มันแบบบ่ได้ฮ้องได้เดี๋ยวนี้บัดนี้ค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
แม่นสองสามคืนแล้วบ่ได้อั่นได้ยินเสียงเสียงตอนตะกี้น่ะได้ยิน
อื ม
ค่าเข้ามาถามนี่เด้อก็น่าสิบ่
ถ้าอั่นเข้ามานี่แหละเรา
แล้วก็บ่ได้ฮ้องเลย
ระวังโตเราบ่หรือแนวใดเนี่ย
เงียบไปเลยติ
อื
บ่รู้
ม
หากบ่เห็นเราฮ้องบ่เห็นเราอันนั้น
อยู่เนาะเมื่อวานนี่ก็คือว่านะเราบ่ได้เข้ามาเหิงเติบแล้วก็บ่ได้เห็นเลาหั้นนะบัดพอมาเห็นเมื่อวานนี่โอ้โธ่
แม่นเราโทรมแล้ว
ลงแฮงอะดีเบิ่งเลานี่ว่า โทรมแฮงเนาะ
แม่น
เหลืองซีดเข้าโครงหน้ามีแต่โครง
โอ้ยมีแต่จ่อยผอมเขาแล้วบัดนี้
เออ
นี่ช่วงเราเป็นมาเป็นช่วงอันบ่าวแสนกับไทเจ้ายังบ่ได้เข้ามา
โดย
ช่วงที่เจ้าบาห่างไปหา
อืม
แม่น
บ่าวสวนนี่แหละสวนนี่แหละ
บ่
อืม
เพราะว่า
ได้เข้ามาช่วงนั้นเนาะ
ตะกี้ทีมงานเข้ามาเลยเนาะแต่กับบ่เข้ามาบางทีกับบ่าวแสนเราเข้ามาแล้วก็เว้าแล้วก็ล่มหั้นนะ
โดย โดย
แล้ววันนี้เลยไทเจ้าห่างไปประมาณทิศสองทิศแล้วก็เฮิงเติบเนาะ
อืม
โดนๆเข้ามาเทื่อหนึ่ง
ไทเจ้า
เฮิงเติบอยู่
ไม่เห็นโดนๆเข้าไปในมาเทื่อหนึ่งแล้วบัดนี้แหละก็สิแบบว่าสิมีความคิดแน่ก็สิแบบหมู่ชักชวนนำบ่จักแลเฮาก็
แม่น เราก็บ่รู้
เรา
เรื่อง
นำเนาะ
ก็บ่รู้นำเนาะเรื่อง
เออเรื่องแนวนี้มันต้องมีอยู่แล้ว <laughs> แล้วบัดนี้เฮาก็บ่ฮู้อันนำเฮาก็อยู่แต่เรือนเนาะภายในให้คอยไปแล้วเห็น
โดย
เพิ่นว่าอยู่ใกล้ก็อยู่ใกล้
เออเรามาแล้ว
อื
ซื่อแหล้วเนาะเอ้ยเนาะ
ก็แล้วเออ
มโดยโดย
แต่ว่าสิให้ขึ้นไปเรือนเราน่ะบ่กล้า
เออ
<laughs> คือกันผัวเฮาแล้ว
เราก็อยู่ใกล้อยู่ใกล้
อืมแม่นแล้วผู้หญิงบ่กล้าขึ้นไปแล้ว
แบบนี้แหละนี่
แม่นคันคือผู้ชายแหละขึ้นไปได้คือผัวเฮาน่ะเมื่อคืนเราก็ขึ้นไปเยื้องหา
อืม อืม
หามันไปไสวะไปเยื้องหาแล้วก็บ่เห็นเอิ้นหาก็บ่เห็นเราเยื้องหาเออไปนอนอยู่ไสเด้วะ
อืม โดย อื มอือๆ
นี่แหละขึ้นไปอยู่พุ้นก็คิดว่าเพิ่นสิไปนอนเผาอันนั้นแหละก็เลยนำขึ้นไปเบิ่งผัวน่ะ
อืม
อืม
นำขึ้นไปเบิ่งว่าสินอนอยู่หั้นบ่
พอขึ้นไปเบิ่งแล้วมิดสมอยอยู่ติ
บ่มี
บ่มีคนอยู่เนาะหั้นก็
อืม
บัดนี้ผัวข้อยแฮ่งเว้าว่าเราผึก <laughs> กระดูกทิ่มเนี่ยข้อยแฮ่งบ่กล้าเข้าไปข้อยย้าน
<laughs>
แม่นแล้วได้ยินนั่นน่ะ
บ่จิตบ่เข้าไปกินนี่
บ่จิตเพิ่นว่าเพิ่นว่าเอาหมวกกระดูกมาเต็มปึ้งอยู่ซั่นอยู่
เข้าไป
โอ้ย
บ่อนเราอยู่หั่นช่างเอามาอีหลีบ่อยู่
เนาะ
เห็นบ่ล่ะได้เห็น
อืม
เห็นแล้วแหล้ว
อีหลีบ่
เต็มอยู่เลย
กระดูกคน
กระดูกอะไร
อ่ากระดูกคนนี่เลย
อืมแม่นแท้บ่ละกระดูกคนบัดนี้
แม่นนั่นแหล้ว
บ่จิตว่ากระดูกคนว่า
อ่า ผู้เพิ่นเห็นก็สามคนสี่คนพุ่น
หลายคนอยู่ว่าคิดว่า
อืมว่าเป็นตาย้านนกเข้าห้องอยู่
อา <laughs>
<laughs> นกเข้าห้องแล้วเมื่อคืนทั้งหมาหอนพร้อมื
อ ม
แล้วก็สร้างเอามาดีเนาะ
เออช่างบ่ย้านเนาะคือว่าอะไรมันคนเรามันเป็นไปได้เนาะมันบ่อยากย้านเนาะ
แม่น แม่นเฮาว่าโอ้จักสิไปเอามาเพียงของเพิ่นโอ้ยแนวนี้ก็เป็น
มันหลอนเลยเดะ อื ม
อืม
จิตหลอนน่ะเป็นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน่ะยืนไหมลูกนั่งแม่
เราสิอัน
อืม
ไปนั่ง
ถามเลาก็บ่จักคำถามได้บัดนี้เนาะเพราะ
เบิ่ง
แล้วเรา
ว่าหนัก
ไป
บ่จักแนวสิ
เลาหนักอยู่เดะนี่
ตอบเราซ้ำนะ
อืม
บ่เราบ่ตอบ
ถามเมื่อวานนี่ก็บ่ได้จักข้อจักความดอกเมื่อวานนี่ก็
เราบ่ตอบเลยถามแล้วก็บ่ตอบ
อืม
อื
เดี๋ยวนี้อัน
ม
คันมื้อนั้นเราย่างมาในนี่ก็คันสิเอิ้นถามเราก็ข้อยผัวข้อยเพิ่นบ่อยู่
บ่กล้าแล้วเนาะ
แล้วก็บ่กล้า
อืม โดย
ลูกก็บ่อยู่ได้อยู่กับลูกน้อยสองคน
โดย
อืม
นี่ก็เลยบ่กล้าถามเรา
อืม
แต่ว่าเบิ่งเราหาโซมแฮงเราก็ย่างก้มหน้าไปจั่งใดแล้วก็ได้
อืม
อืม
คิดว่าสิได้มาอยู่นำใกล้ๆนี่มีหมู่อยู่อยู่ดอก
แม่
เนาะ
เนาะ
แต่เราก็ตอนนี้เราก็บ่มีผิด
<laughs>
เพื่อนเพื่อน
บ่มีผิดบ่มีภัยกับไผเท่าแต่เราคันเราห้องเราก็ห้องอยู่แต่ในเรือนเราหั้นนะเราบ่
อืม
โดย
ออกนอกเขตเรือนเราก็ถือว่าเราก็บ่ทันได้สร้างความ
แม่น
ความวุ่นวายเนาะ
วุ่นวายให้ไผ เท่าแต่ว่าคันยามเราอันนั้นแหละก็เฮาขึ้นไปบอกเราก็เซา
โดย
อืม
แม่นก็คือนะแต่ว่าแต่ว่าเราไปก่อเหตุอาละวาดอยู่หั้นอยู่นี่ยังบ่มี
อืม อื
อืม
ม
เพราะว่าเราก็อยู่แต่ในเรือนเราห้องอยู่ขอบเขตเรือนเราก็เฮาก็
คือเราเข้ามานี่ก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้องมีแต่อยาก
สิไปตีราคาว่าเราเป็นแบบนั้นก็บ่บ่
อืม
แม่น
เป็นคือกันก็เฮาก็ยังบ่รู้สาเหตุว่าเราเป็นเพราะหยังเนาะ
แม่น
แต่ว่าอาการน่ะมีแต่บ่งออกบอกออกไปทางนั้น
อืม <laughs>
แม่นจากอาการที่เราเป็นเนาะ
เนาะแม่นแม่นแบบนั้นแหละ
นั่นแหละ
คันว่า
อืม
คันว่าบ่เป็นแนวนี้คันว่าเป็นนำนั่นก็สิเป็นญ้อนเอาดูกเพิ่นมาแล้ว
อืมมีสองสองสองประเด็นเนาะสอง
คันว่าทางตาบ่เห็นก็ได้เนาะ
แม่น
เหตุการณ์ถ้าบ่เป็นทั้งยาเสพติดก็เป็นทั้งเรื่องตาบ่เห็นนี่แหละ
บ่ได้คันว่าเรื่องดูกนี่เฮาเชื่อได้
เออ ฮะ
เฮาเชื่อคันเรื่องดูกนี่อาจสิมีส่วน
อืม
มันแพ้มันเผือนคือเว้านั่นแหละเนาะ
บ่แพ้ก็แม่นคือเจ้าอุ้มเอาดูกเข้ามาเขาก็ต้องนำ
แม่นแหละ
เออ
ดูกเนาะอยู่ในไสมันก็ต้องมีอยู่ในหั้น
แม่น แม่นแม่น
แม่นนั่นแหละเฮาก็ยังว่าว่าโอ้
ทางตาบ่เห็นนี่มัน
บ่
เจ้า
ต้อง
บ่กล้า
ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นเอามาน่ะแต่โดนแล้วบ่หลายมื้อแล้วบ่
ดูกนี่
อา
บ่ได้เฮาบ่ได้เคยได้ยินแต่ผัวก็บ่เคยเว้าให้ฟังผัว
อืม บ่
เราปะไว้อยู่พุ่นเด้ปะ
ขึ้น
อา
ไว้บ่งอัน
ผัวขึ้นไปโยนทิ่มแล้วก็ยัง
ปะไว้เทิงๆพู้นเด้
อืม
บ่ได้เว้าให้ฟังก็หาก็ได้ยินในคลิป
เราย้าน
บ่
บ่าวแสนนี่แหละเราย้านเฮาย้าน
เราย้านอันใดย้าน เราย้านลูกเมียย้าน
เออ
<laughs>
แล้วก็เลยบ่บอกทางพ่อสร้าง
โยเนาะ
อืม
บางมื้อเราก็อยู่ผู้ผู้เดียวหรือว่ากับลูก
ก็อยู่ผู้เดียวกับลูกไปนี่แหละบางบัดตอน
อืม
อืม
แลงเดี๋ยวให้มอนลงลูก
อือฮึ คือพากันเข้ามานี่ก็บ่แม่นว่าหยังเด้อพี่น้อง
อืม
เด้
เข้ามาบางทีเรา
ไปเบิ่งอยู่พุ่นไปลูก
มีความสามารถเออปรึกษาหารือกันช่วยกันแก้ไขปัญหาที่ว่ามันเกิด
เบิ่งอยู่พุ่นไว้ลูก
เกิดขึ้น
ขึ้นหั้นนะเนาะ
แม่น
แม่น ว่าสิแก้ปัญหาจั่งใดเนาะ
อา เออ
เพราะว่าคันสิเอาเราไปบำบัดก็มันมันก็ยังบ่ทันเฮาก็ยังบ่ได้ฮู้ชัดว่า
อ่าสิ
นั่นแหละ
ว่าเพิ่นกินอันนั้นแท้บ่หั้นนะ
อื ม
โดย
คันเฮาสิแบบว่าคือแบบเบาแอนเว้าเนาะว่าเอานั่น
เจ้าหน้าที่บ่
เจ้าหน้าที่มานั่นนั่นนี่ก็สิแบบว่าคันเขาฮู้เนาะมีหมู่ซะติดตามให้เจ้าเข้าไปบอกซะเขาสิเอาตำรวจมาจับมึงได้อย่างนี้ก็แล้วก็ปบแล้วบัดนี้
อืม
แม่น
อ้าวแล้วเฮาบัดนี้คันว่าสมมุติว่า ลงคลิปกันเนาะคันเฮาก็บ่ให้ลงฟ้าวเว้าไปบางเทื่อมีหมู่ที่ติดตามให้เจ้าเด้เขาไปบอก
โดย เขาเจ้ารู้สิเนาะ
พี่ว่า แล้วก็ฮู้แล้วก็ปบแล้วบัดนี้
แม่นแหละ
อืม แม่นแหละ
เฮาก็บ่ควรเว้าไปแบบนั้นเนาะคันเฮาเว้าไปแบบนั้นเราก็สิอาจสิย้าน
เออ ระแวงไปก่อนแหล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าคนย้านอยู่แล้วเนาะ
โดย
คนแบบว่ามันยังบ่มีสติสตังค์แล้วว่าซั่นนะ
อืม
อืม
ไปได้ยินแบบนี้โอ้ย ทีมงานเขามาแล้วเขาสิมาเอาข่อยอีกแล้วว่าหลายคน
เขาสิจับแล้วเดะนี่ติ
โดยหนี
ปบแล้วบัดนี้ติ
ก็ดอกเพราะว่าปบแล้วบัดนี้
หนีโลดแหล้วเนาะ เพราะว่าไผแหล้วเนาะ บ่ พอมีความผิด
เออ
บ่รู้ว่าเจ้าของมีความผิดอยากหนีแหล้ว
อา
แม่น
นั่นแหละ
อ่า
เลยมีแต่ว่าติดตามรอเบิ่งหั้นแหละว่าเป็นจั่งใด
เราหาบ่บ่ฮู้อยู่แล้วอันเรื่องใดนะเพราะว่าเราบ่มีโทรศัพท์แต่ปัญหาแต่ว่าคันผู้ที่ติดตามให้เจ้าอะเขาสิฮู้แล้วเขาสิบอกว่าคนที่ว่าใกล้ชิดมิตรสหายเราแบบว่า
อืม
เว้าใส่เราแบบว่า อยากอันอยากเว้าให้เราว่าซั่นซะเรา
โดย
อืม
ไปบอกเราซะเขาสิมาจับมึงแล้วจังซั่นจังซี่
อืม
อืม
ก็ย้านก็ปบแล้วบัดนี้
อืมเนาะ
<laughs> เออ แม่นแหล้วเนาะ
โอ้
แม่นคือเห็นบ่บ่แอนมาว่านี้ เขาว่า ถ้าแลคันยังบ่ฮู้หยังก็บ่พาไปใส่ร้ายเราเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ได้ฮู้แน่ชัดว่าเราเนี่ยไปทางนี้บ่
แม่น
แม่น นั่นแหละ มีแต่ว่ารอติดตามเบิ่งก่อนบางที
แม่น
โดย
คือ
แต่เรื่องดูกนี่เฮาเชื่อแท้คันเอาดูกมานี่
อืม
ดูกคนเนาะที่จูดแล้ววิญญาณมันก็อยู่แต่ในหั้น
อืม
นั่นแหละอะไรเฮาก็เฮาเรื่องนี้เฮาเชื่อแท้เฮาบ่
โดย
อืม ทางตาบ่เห็นนี่ก็ปานนั้นเนาะ
ย้านเฮาบ่ดีเด้อ
แม่น ทางตาบ่เห็นแน่เนาะ
แม่น
เห็นตะกอกตะกรุดแล้วก็คือดึงออกได้นำแขนนำหยังเนาะ
ดึงออกเบิดเลยนะ
เออ เมื่อวานนี้ มื้อ มื้อก่อนน่ะเห็นออกอยู่
อืม
หากเบิ่งเวลาเราไปเรามาก็ไปไต่ต้นเราอยู่ใด
เห็นเลาย่างเมื่อวานนี่แทบสิบ่มีแรงส่ำใด
แม่น
จนสิล้มได้ใด
บ่มีแฮงก็แม่นกับ เวลาเราบ่อันนั้นคัน อันนี้สีหน้าเราเฮ็ดเข่งตึงคือนั่นเฮาก็บ่กล้าสู้หน้าเราเนาะเฮาก็ย้าน
อืม บ่กล้าบ่กล้า
แม่น
เมื่อวานนี้ยังบ่กล้าเข้าไป ถือมือว่าจับผ้าอยู่บัดนี้
<laughs>
ป๊าดโธ่
บัดนี้เราบ่สนนำหยังเลยใดคือตะกี้เราห่วงคือหยังนี่หึ
อา
สิ่งของอะเนาะ
สิ่งของเราค่ะ
แม่น
เราห่วงเรานั่นเดี๋ยวนี้ไผคือว่าแล้วไผสิเอาหยังก็ย่านะก็บ่ได้นั่นเมื่อวานนี้ทีมงานได้เจ้าขึ้นไปแล้วเปิดอันนั้นบ่เปิดวิทยุแล้วบ่
แม่น แม่น
สมพอแล้วว่าแล้วเราออกมาบ่
อา เปิดแป๊กคราวเดียว
แสดงว่าเรา แสดงว่าเราอยู่หัน
ได้ยินเสียงออกมา ย่างต่อยๆออกมา เปิดอั่น หมอลำนั่น
อ่า
อ้าวอันนี้วะ
เราเราห่วง
เราห่วงสิ่งของ
เราห่วงเครื่องเราแต่เราย่านแบบว่ามีคนมาหลายเมื่อวานนี้คนมาหลายได้วัน
อื ม มาแล้วก็เราก็ล็อกเฮือนปูปับปูปับรถได
แม่น
แล้วก็ไปเฉยไปนี่
อืม
พอช่วงที่เจ้าขึ้นมาไปแต่นี่เนี่ยมัน จะคนมาวันที่เจ้ามาวันนี้มัน
มานี่มี
สี่ห้าคนเห็นบ่
เออประมาณนั้นแหละ
นั่นแหละเราก็ย่านแล้วเห็นบ่เราเลี้ยวเบิ่งถ้าเจ้าเลี้ยวเบิ่งเราย่านแล้วล็อกเฮือนปุ๊บเราไปเลย
สี่ห้าคน อืม
อืม
โอ้เนาะ
แต่อยู่นี่แต่ อันนั้นแต่ถ้าเจ้ามาพุ่นก็ ห้องเธอเดียวแล้วก็เลี้ยวเลยบ่ห้อง
เดี๋ยวก็บ่ได้ฮ้องมาเลยเนาะ
บ่ได้ห้องเลย
อืม
อืม
คือเรื่องห้องนี่ก็เนาะมัน อยู่ในเฮือนเรามันก็ เฮาก็บ่ ได้อันนั่นดอกแต่ว่า คันเราห้องดังหลายมันก็ถึงเฮาที่เฮาก็ได้ยินเนาะ
รบกวนเนาะรบกวน
อืม
แม่น
แต่ว่า
แต่ว่านี่แหละคันสมมุติว่าเฮาอันบ่เว้าบ่ว่าก็ คือนั่นภาษีเถอะทีมงานที่เจ้าภาษีว่าเอออยู่ใกล้ค่ะบ่บอกแน่เพิ่นว่า
เออ <laughs>
ก็เลยว่าแจ้งทางบ่าวแสนว่า
แจ้งก่อนมีหยังก็แม่นแจ้งทางนั้นก่อนว่าซั่นติ
แม่น
โดย
เฮ็ดได้เฮ้ยว่าแจ้งต้องได้แจ้งบ่าวแสนได้ห้อง
เออ
แบบนี้เนี่ยจังหน่อยรถ
ก็
เจ้าบ่อยู่รถโยจังหน่อย เป็นใดๆมาผัดมีแนวติกันเนาะ
แม่น ก็ได้ยินอยู่ช่วงที่ว่าทางอันบ่สิงเพิ่นฮ้องและทาง อ่า ผู้เอื้อยเลาส่งคลิปเสียงหั้นเด้
นี่ โดย
ได้ยินอยู่
ทางบ่แสนพี่น้องเอ้ย
คลิปเสียงน่ะ
แต่ห้องก่อนหันนั้นก็บ่ได้เว้าให้ฟังเพราะว่า
อืม
คิดว่าเราสิย่าเนาะของแนว
กะว่าพังๆไป
โดย
ว่า
ก่อนนะเนาะ
แนวว่าผัวได้ขึ้นไปแล้วก็เราก็ย้านอยู่คือผู้ชายนั้นเราย้าน
อืม
ผัวนั้นขึ้นไปแล้วว่าว่ามึงเป็นหยังมึงคือห้องว่าแต่เก่ามึงคือบ่ห้องว่ามึงเป็นหยังเดี๋ยวนี้คนมาคนมา
อืม
มาในใจ มือทำอิฐที่เราห้อง
โดย
มานี่มานี่มาสั่นเตียงนี่วะ
อืม
อืม
นี่ทางอ้ายเรามาแล้ว
สั่นเตียงนอนนะ
เอ้า คือย่างลงมาบัดนี้
หมอน่ะเอารถไป
เออ <laughs> ผู้นี้ขี่รถเถอะ
เขา เห็นตำรวจตั้งอันนั้นแล้วมันบ่กล้า
สบายดีเนาะ
อืม
เย็นทั้งผู้น้อยเพิ่นแหละ
แม่นโอ้นอนคักแน่เนาะผู้น้อยก็ได้
<laughs> โอ้อากาศเย็นจะจ้อยเลย
นอนเย็น
อืม
เรา
มาไปพ่ออยู่เพิ่นนั่นก็ลงมางานออกมาแวบ่แสนเลย
อืม
อืม
จะได้แล้วก็
เป็นได้จ้ะพ่อ
มันก็บ่เห็นมันเลยคืนนี่ข้อยไปนั่นมันก็ไปเยื้องมึงมันยันว่ามันดึกแล้วมันมามันก็บ่เห็น
เออ
แล้วก็แจนั่นล็อกตั้งแต่หัวค่ำพี่
อืม กระเจนำบ่
เออเพราะว่าข้อยกายออกมาเลย คอยไปแล้วก็แจมันเกาะเลยเนาะ
โดย
อืม
ถือว่ามันไปแล้ว
อืม
บัดนี้เลยดึกแล้วข้อยยันมันมาแล้วข้อยไปเยื้องเบิ่ง
อืม
เยื้องเบิ่งก็ ยันว่ามันลี่มันนอนแล้วอยากถามมันสมมุติว่าแม่นอยู่มันเป็นนะเฮาก็อยากเบิ่งอาการของมันเนาะ
แม่นหั้นนะ
โดยโดย
ถาม
เอิ้นใดๆมันก็มิดสมอยบ่เอา
เก่งๆก็
โดย
ไผไปเยื้องหายันว่ามันลี่ในห้องนอนห้องน้ำมันนะ
อืม
โดย
เยื้องก็บ่เห็นเอิ้นสิงๆก็สมอยโอ้มันบ่มาแล้วเบิ่งว่าหาวิธีว่าสิฮู้ว่ามันมาหรือบ่มาว่าประตูหัวน่ะอัดเข้ามาแล้วค่อยเอาเชือกอันน่ะผูกผูกแล้วก็กระทักเบิ่งทัก
อ่า
และ
แบบนี้มื้ออื่นเช้าไปเบิ่งคันมึงเข้ามามึงผูกมึงบ่ผูกคือเก่าดอกว่ะ
อืม
มึงต้องผูกแบบใหม่
โดย
มื้ออื่นเช้าไปเบิ่งเอ้ายังอันเก่าถือว่ามันบ่ได้มาเออ
ยังคือเก่าอยู่
อื
ถือถือว่าเฮามัดเฮา
ม
เออ
ก็ฮู้จุดมันเนาะ
โดย
เครื่องไม้เฮาว่าเออเฮามัดในนั้นเออแล้วถือว่ามันมันมาแต่คืนนี้
เครื่องหมายเฮามัดไว้หั้นนะติ เออ
นะ
อืม
หรือว่ามันสิมาก็เลยมันสิลี่อยู่น้ำป่าน้ำดอนก็บ่จักแหล้วนะบ่พื้นมันสิมาอันไข่เข้านี่ก็ยันมันบ่ไข่มันจังอันมัดงานเก่า
ยังยังคือเก่าเนาะ
อืม
เออนะ
อืม
สร้างเป็นเนาะพี่น้องเนาะ
จังสิว่าได้ตัวบัดกลางคืนก็ก็กับหมู่ก็เสร็จลิ้นกับหมู่แหน่กลางคืนแล้วมันประมาณ
โดย
เกือบอยากบ่ายโมงนะคืนนี่ก็อยู่
อืม
ก็ว่าสิได้ยินเสียงห้องคือเก่าว่าอยู่พุ่นอยู่พี่คืนก่อนน่ะได้ยินมือมือที่เบาแสนลงมาลมกับกับกับข่อยนี่ไง
อืม
อืม
โดย
แล้วได้ยินแต่มันหักห้องมันจมแต่บิดในเฮือนพึ่มพึ่มเฮ้อทางโลกว่ะขึ้นนี่เลยได้เพราะ
อืม
เออขึ้นก็อย่ามันพังไปมันสิเฮ็ดได้ได้ก็บ่ได้ห้องแล้วก็จมดัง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 ขึ้นแล้วก็มอนลงดังดังขึ้นมอนลงบัดนี้เลยว่ำว่ำว่ำเชียงจงมันย่างบ่ตัวพังมันปุ๊อ้องห้องหนทางบ่ว่างั้น
อืม
อืม
เสียงมันห้องมันว้าวขึ้นพังห้องใหม่มันเฮียไอ้ควายไอ้สัตว์แบกอันเก่ามาเออไปพุ่นแล้วว่ะ
อื ม
อืม
ผู้เสียงว่องๆไป
ย่างห้องพุ่นเลย
ไปเลยเลยติ
เออ บัดนี้ดึกมาบัดนี้เสียงอยู่พี่บัดนี้แจอ้อยเบื้องบนมันมันนอนตะบิดนั่น
เอ่อหม้องเก่านั่นบ่
เออ
เออบนไปเจ้าไปพอ
อืม
โอ้ไปพุ่นเลยเนาะว่ะข้อยก็บ่ได้สนแล้วฟังเบิ่งเออมันห้องก็ยาหัวมันแหละมันห้องไกลก็บ่อยากไล่ตัวก็ยามันสิได้ได
อืม
อื
นะ
ม
มื้อนั้น
อือๆ
คือเมื่อวานนี่แหละมันมาก็คือว่าแล้วมาก็ก็ไผเบาจิตก็มาพ้อแต่ว่าอะไรก็
บ่คำกับพ่อกันเมื่อวานตอนแรกนี่
อืม
<laughs>
เห็นจับมือ
เออ
<laughs>
พายโต้อยู่ได
โย
ว้าหน้าครึงตึง
ย้อน
เออ
ย้อนไปนั่นแล้วมื้อนั้นข้อยเข้าไปสัมภาษณ์มื้อนั้นเห็นทั้งผ้าทั้งหยังคบเขียคบค้างข้อยก็เลยถอยทับก่อนมื้อนั้น
อยู่ซั่น
<laughs> มันก็บ่ไหวกันเนาะ
เอิ้นโอ้ว่าสิ
หนาวแตกโคบโลดแล้วเนาะ
ว่าสิชวนเลาถามไถ่เลาว่าเออสิชวนเลาไปปิ่นไปหากวดเจ็บถอกเจ็บท้องไว้นะว่าสิ
อืม
ว่าสิพาเลาไปตรวจหยอกตรวจเยี่ยวนี่แหละ
อืม
บัดนี้บัดห่วยเจอสถานการณ์บ่ดี
มาเบิ่งมาเบิ่งสถานการณ์มันบ่เป็นไป
มัน
โอ้
แล้วเด้อเนาะ
เป็นตาเลยได้นี่
ยพากันถอยทับเลยแหล้วมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่กล้าเข้าไปใกล้เท่านะเนาะ
เออเราก็ย้านเด้
เอามีแต่ว่ารอลุ้นรอเบิ่งแหล้วเนาะพ่อเนาะว่าสิเป็น
เออ
อืม
จั่งใดเราสิมาอีกบ่หรือว่า
จักสิเฮ็ดได้ หากเรื่องมาเนี่ยข้อยว่ามาแน่นอน เป็นหยังจังมาแน่นอน
อื ม
เพื่อนเราอยู่
พื้นฐานมันเคยอยู่แล้วมันก็ฮู้ว่าเฮือนของมันน่ะ
อยู่นี่เนาะ
อืม
ที่ตอนมันไปเพราะหยังคือว่าเว้าง่ายๆพวกกินอันนั้นน่ะมันอยู่บ่ได้
อืม
อืม
มันไปบางเทื่อมันอาจจะฮู้ความผิดของมันเพราะว่าหนึ่งมาในในคนในนี่เนี่ยคือว่ามันพังความบ่แสนนั่นกว่าหมู่
โดย
อืม
อันน่ะ
แม่นอะนะ
และบัดนึงถึงเทื่อมันเฮ็ดผิดแล้วมันอาจจะย้านลาวบ่
ย้านเนาะ
อื
ก็มี เรื่องเทื่อมาแหละก็อาจจะบ่กล้าอยู่ในเฮือนก็เป็นไปได้ คือว่า
อ่า
โดย
มันมาแล้วอย่ามันนอนอยู่นะอันนี้แหละมันสิดักเบิ่งเนาะ
ในเจ
มีเออ
อืมกล้า
นี่ยังไง
มีคนมาแหละเงยหัวขึ้นเบิ่งแล้วก็รีบลงเนาะของมันมันระวังมันก็ตั้งแต่พวกกินอันนี้หนึ่งหนึ่งมาแล้วคือร้อนย่านหนึ่งมาก็คือเฮาก็ย่านมันตามบ่คือเก่า
ออกไปก่อนเนาะ แม่น
ต่างคนต่าง
เนาะ
โดย
ย่านนะ
เออบัดนี้มันก็สิย่านเฮาเพราะว่า
โดยต่างคนต่างย้านกันเนาะ <chuckles>
มันจังลี่เออก็ย่านแนวนี้ก็มี
อยู่อยู่
ย่านมันลี่อยู่นะมันนี่ก็บ่จักแล้วเฮาก็
เออ
อืม
โดย
ของมันเป็นคนลี่เฮาเป็นคนหามันสิเห็นเนาะ
แม่น
โดย
นั่นน่ะ
เอาเฮาก็มีแต่ว่าจังไดบ่สดีมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละเนาะ
อืม อือๆๆ
จึงสิได้เข้ามาอีก ติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ย
บ่จักแนวสิว่าจังว่า
แต่ว่าเรื่องสิพาเลาไปປິ່นปัวนี่มันจักสิจั่งใดเนาะ
อืม
อันโตปิ่น
มันต้องมีค่าใช้จ่ายเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่นเรื่องปิ่นปัวคือข้อยว่านะคันว่าเออทางผู้ใหญ่เป็นผู้ใดที่จะว่ายื่นมือเข้ามาว่าแนวนี้ว่าตกลงแล้วว่าคันว่าเอาไปบำบัดนี่หลายปานใดหยังแล้วเพิ่นยื่นมือเข้ามาว่า
อืม
คือเงินคำนี่แหละ
อืม
โดย
หลักๆมันนะ
เพราะมันต้องใช้เงินเนาะพ่อเนาะ
เออแล้วบัดนี้สิไปสิเป็นผู้ตั้งหน้าคือบ่แซนบ่หรือไผก็แล้วแต่แต่เพิ่นสิมอบแล้ว
อืม
โดย
วิธีการว่าสิเอาไปเนี่ยเอาไปด้วยวิธีใด
อืม
โดย
แล้วเฮาจังปรึกษากันอีกเทื่อนึง
แม่นเนาะ
โดยที่ว่าเฮานี่สิเว้าว่าเออเอาไปเอาไปเนี่ยเว้าเรื่องการค่าใช้จ่ายนั่นมันบ่มีนี่แล้ว
แม่น
คันบ่มีเงินแล้วเขาบ่รับ
เรื่อง เรื่องการใช้จ่ายเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นแหละ
เออคันเอาไปแล้วมันโอ้
แม่น
แน่นอนโลด
ยก็หลายคนแหละไปเดือนหนึ่งสองเดือนแหละบัดนี้เบิดเงินส่งเขาแล้วเขาก็เอามาคืนให้ก็มีแล้วได้ได้เห็น
อื
อืม
แล้วแล้วนะแล้วพอเฮ็ดพอดีให้มันโจะหาดแล้วพอดีมันสิสไลด์ขึ้นกว่าหันได้
ม แม่นแหละ
อืม
แบบเดียวกับมาบ่ทันเป็นว่อแล้วไปผูกฮะ
เบ็ด
อืม
อา
มันอยากหุ่นเราได้น
โอ้
โดย
ะแล้วคือคอยเว้าแล้วก็มึงหนึ่งมาแล้วคือว่า ปรากฏการณ์ที่มันเกิดนี่ที่ผ่านมาเนาะสามคืนเรียนเออมันเป็นในนั้น
โดย
หลังจากนั้นมันเป็นในนี้ก็ก็ปล่อยมันไปก่อนเพราะว่าคือว่ามันก็บ่ได้อาละวาดอิหยังไปเนาะมันไปห้องแต่มันก็แล้วแต่มันเรื่อง
โดย
ทำความวุ่นวายกับไผเนาะ
เถื่อมันเบิดฤทธิ์ตัวนั้นแหละมันลบมาแล้วมันสิเป็นไปได้อีกเนาะเฮาก็ซ่อมไปเบิ่ง
โดย
คันว่าเออสถานที่จะเอามันไปบำบัดนี่เอาตำรวจนี่ยังมามันมันบ่ทันถึงขั้นตอนนั้น
แม่น
อืม
ในขั้นตอนนั้นถือว่ามันเอิ้นว่าความผิดเชิงหน้าคือมันหุนแฮงโวยวายลู่ใส่ผู้นั้นผู้นี้บ่หรือว่าจากพันจากขาคน
แม่น
เออตัวนั้นมันจำเป็นแล้วมันต้องได้แจ้งเออเพราะว่าต้องแจ้งเขาเพราะเวียกของเขา
ต้องได้เอามาเนาะ โดย
นั่นนะหลังจากเขาปุ๊บเอาไปเนาะไปไหว้ปั๊บนี่จากนั้นแล้วเราต้องได้มีผู้ตางหน้าของมันนี่ติดต่อกับกลุ่ม พัวพันกับบ้านให้บ้านมาหับฮู้เฮ็ดบทบันทึกที่เอาไปใส่บุคคลนี่
โดย โดย
ใครเป็นผู้ค้ำประกันเป็นผู้ ตกเบี้ยเสียเงินความหมายนะ
โดย
แล้วก็ทางบ้านก็ได้เซ็นรับรู้ว่าผู้เกี่ยวนี่คือถึงสิบ่มีสมโนตัวเลขกะยาคือผู้เกี่ยวอยู่ในขอบเขตของความรับผิดชอบของบ้านอันนี้
โดย
ต้องให้เขารับรู้
อืม
กลุ่มเขาก็ต้องรับรู้ว่าว่าเพิ่นให้นี่
โดย โดย
เอาไปแล้วมันตายนี่เขาหาเรื่องว่าเจ้าขามันก็ได้ได้เพราะว่า
อืม
คือทุกอย่างต้องให้มันรอบคอบ
โดย
นั่นนะเรื่องคนอันนี้นะ
คนต่างคนเนาะ
เออว่าเพิ่นให้ล่ะว่าบ่ได้แล้วไปที่ช่องเห็นเนาะมุดน้ำ
<chuckles>
โดย
งมหาต่อ
เออ
โดย
ข้ามเหนือเพื่อตกใต้เพราะว่าหยังเกิดว่ามันโดเดือดเกิดเป็นแหละเฮาบ่วางแผนไว้ก่อนแหละแล้วมันแก้ยาก
โดย
อันนะ
เฮ็ดหยังก็ตามแต่ต้องวางแผนกันไว้ก่อนเนาะ
เอ อ
แม่นแหละ
เพื่อหยังเพื่อกะย่านเฮานี่ทำคุณได้โทษโผดสัตว์ได้บาปเพิ่นว่า
อืม
โดย
สมมุติว่าทั้งๆที่เฮาอยากซอยเกิดมันเป็นไปทางอื่น
ไปทางอื่นครับ
บัดนี้มันสิโค้งมาเขาเอิ้นว่าหางแลนเกี่ยวคอแลนหักความหมายก็คือเฮาอะหวังดี
อืม
แต่บัดมันเป็นเรื่องเถอะมันตัวมันตอบขึ้นมาอย่ามันบ่เป็นแนวนั้นนะ
อืมแค่
โดย
แล้วเฮาเฮา
ยังเป็นตัวร้าย
นั้นแหละ
สิกลาย
อะเนาะ
เออเฮาสิกลายเป็นนักโทษกลายเป็นจำเลยซะนะ
โดย
อืมเนาะ
มันก็ยาก
ทางพวกเราเว้าก็ถือว่าพอเข้าใจแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้เนาะ
อืม โดยโดย
เอาจังไดก็เฮามีแต่ว่าสิได้พากันพู้นแหล้วบัดทีนี้อ่ากลับก่อนบัดทีนี้มื้อหน้ามื้อในเพิ่นจะได้เข้ามาเจาะมาส่องอีก
ให้กะ เนาะ ค่อยมาถาม ตอบเบิ่งใหม่เนาะว่าเลาสิมาหรือบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
จั่ง
อืมจังไดก็คือว่าแหละทั้ง
จั่งไปโอ้ลมกันใหม่เนาะกับทางพ่อช่างพี่น้องเอ้ย
ทางพ่อเราก็มีแต่ว่าเราก็เบิ่งอยู่ดอกเราก็ได้เนาะ <chuckles> ผู้อยู่ใกล้เราก็ซ่อมเบิ่งอยู่สิไปเจาะไปซ่อมเบิ่งอยู่เราก็ได้
แม่น
เป็นหยังจังว่าซ้อมก็ติดตามเบิ่งนี่แหละก็อยากให้เพิ่
แม่น
โดย
นเป็นคนรู้ผู้ด
อีา
แต่ก่อนเลาก็บ่ได้เป็นแบบนี้เนาะ
เออคันเพิ่นผู้ตกเบี้ยเสียเงินผู้มาชดมาช่อยก็ให้เพิ่นดีมกดีใจแหน่ปั้น
แม่น
โดย
คนให้เป็นคนก็ได้นี่
โดย
เฮาก็ช่วยด้วยความคิดความเว้านี่แหละเด้อความปากความจาบอกสอนให้มันนั่นให้
อืม
โดยแนวมันดีเนาะเราก็แนะนำ
มันดีเนาะ เออ
อ่าให้เลาพี่น้องเอ้ย
นั่นดอก
อา
ก็อีตนสงสารเพราะว่าคือว่ามีเอื้อยมีน้องก็เขาป้าเขาทิ่มมันนะ
อา
โดย
เฮาคิดในจุดนั้นน่ะคือว่าเว้าง่ายๆว่าทำบุญนั่นแหละ
อืม
คือเพิ่นคือแฮงเต็กแล้วว่าแฮงฝากฮอนเงินพุ่นเนาะ
โดย
เฮาบัด
เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้ว่าซั่นติ
ครับ
เออซอยปากซอยเว้าก็
ช่วยเหือช่วยแรงเนาะ
ก็ประกอบกันนี่แหละเนาะอีตนสงสารมนุษย์เอิ้นว่านี่
แม่น มนุษย์คือกัน
โดยมนุษย์นำกัน
นะ
เนาะมนุษย์ด้วย
เนาะ
อ่า
กัน
ว่าแนวนั้น
บ่ช่วยแนวหนึ่งก็ช่วยแนวหนึ่ง
เออก็มันเว้าดอกกันว่าด้วยแต่ว่าคันบ่อีตนสงสารนี่คือที่มาพ้อมันในเบื้องต้นเนาะแต่เจ้ามาพ้อแล้วมันเจ็บท้องเจ็บใจคันว่าค่อยนี่คันว่าคนเห็นแก่โตนี่อยู่เมื่อมีคนมารับผิดชอบกับมันแหละเอาไปได้ตั้งแต่มันตายจะดินก่อนดินก่อนในหน้าทางค่อยขายได้หลาย
อืม
อืม
เติบได้
โดย
<chuckles>
ที่ให้คนมาตายใช่โดยที่บ่มีความรับผิดชอบหยังนี่
อืม
ค่อยพัดอีตน
โดย
ข้อไว้ตนเนาะ
คิดซิ เออแล้วเอา
ก็ว่าดีตนสงสารเนาะ
คำว่ากฎเกณฑ์มันมาถึงฮอนยานมันตายแล้วก็คาดมันสิเป็นก็แล้วแต่มันและดินเฮาก็จริง
อืม
คันสิว่าให้มันหนีโลดมันก็สิน่าเกลียดโพดบ่เฮาก็สิแล้งน้ำใจบ่แต่ก่อนผ่านมาที่
โดย
ที่มันที่ว่าบ่ทันไผมาเห็นบ่ทันไผเข้าซอยนี่เฮาคือบ่ไล่หนี
อืม
เออ
บัดมีคนเข้าซอยแล้วคือสิแรงน้ำใจแท้เขาอยู่พุ่นแห่งผากเงินมาคำมาเขาก็ยังซอยได้หั้นนะ
อืม
อืม
ข้อยเลยคิดที่จุดนั้นแหละก็สงสารมนุษย์คือกันนี่แหละ
โดย
คือว่า ตกระกำลำบากเฮาบางอันที่ซอยได้ก็ซอยใน
ช่วยไปว่าซั่นติ
ซำท่าแฮงเฮาหั้นนะ
อืม โดย
อา
และจังว่าให้เพิ่นอยู่ไป และมันนี่คือมันอยู่แล้วล่ะบ่อนอื่นก็เพิ่นพาไปเบิ่งอยู่เนาะบ่อนซื้อดินซื้อดอนก็
อา
โดย
มันก็ว่าบ่มัก มันก็ว่ายังมักในนี่
อา <chuckles>
ก็บีแบ่งให้มัน
โดย
คันว่าฮู้มาก่อนแหละมันเป็นแบบนี้น่ะแสนหนึ่งก็ยังบ่ขายนี่นี่ฮะ
อืม
โดยแม่นแหละ
เป็นหยังจะบ่ขายอยากได้บ่เงินอยากได้
แม่น
ยาคู่ในวัดเทศเพิ่นก็ยังเบิ่งต้นคือกัน ภาษายัง
เออ
อืม
สำเฮาหัวดำนี่ทงเสือยังปิ่นขึ้นอยู่
อื
<chuckles>
และ
ม
เอามาสมมุติว่าเงินจำนี้เอามาบ่ประมาทเงิน แต่มาเพื่อสร้างความรำคาญนี่ไผสิอยู่ได้
เนาะ
โดย
เนาะ
แม่น
อันนะคันฮู้มาก่อนว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ย
ต้นตอสิเป็นแบบนี้เนาะเราก็บ่มา
เฮ้อบ่บ่ให้
บ่ขายเลย
เออบ่ขาย
อ่าบ่ขายเลยเนาะ
อยากอยู่ไสก็อยู่หั่นน่ะ
เป็นว่ารู้มาก่อนหั้นเนาะญ้อนความ
มันก็บ่แม่นสายเลือดของเฮาเออ
อืม
ว่าเราแนมบ่เห็นข้างหน้าซี้แหล้ว
อืมเฮาก็เว้าง่ายๆว่าบ่ฮู้มาก่อน
โดย
อา
ไผสินอนอ่าพันก่อนนอนได้มันเป็นไปบ่ได้
แม่นหั้นแหละ
แม่น
ดอก เมื่อมันเกิดแล้วก็จักสิเฮ็ดได้พร้อมพากันแก้
<chuckles> เออ
เนาะ
โดย
แก้บ่หน้าแก้บ่ปรึกษาหารือหาทางออกช่วยกันนี่แหละ
แม่น
โดยว่าสิ
คันเป็นเงินเป็นคำก็บ่มีแล้วเฮาก็ได้
โดย
คำปากคำเว้านี่แหละเนาะ
เออ
โดย
<chuckles> มีแต่คำปากคำเว้านี่แหละเราก็ได้
โดย
ไปเสยบ่าวสลีเราก็เนาะ
ไปจ้ะเนาะเอาขอบใจหลายเด้อพ่อเด้อเนาะอ่าโดย
โอเคเด้อพ่อเด้อขอบใจหลายๆ <chuckles> สบายด
สบายีดีเนาะ
เว้ย
ให้ข้อมูลและคำแนะนำพี่น้องเอ้ย
ไปซะ เออ มื้อหน้ามื้อหลัง
ทางเฮาก็สิได้อ่าขอตัวกลับก่อนพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะคำว่าคำจาใดทางบ่สดีเนาะบ่บ่ม่วนนทูเนาะขอโทษขออภัยทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนเนาะสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ